ที่คนในพื้นที่เพิ่งได้เอกสารสิทธิ์ในที่ดินผืนเดียวกัน
สวัสดีครับ วันนี้
ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานายสุกรหันศึกษากรม
เป็นวันที่สี่ เมษายน
โดยบอกว่าความเดือดร้อนจากพื้นที่จะได้รับความเป็นธรรม
นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ
แต่จะดีกว่านี้หรือไม่ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐดำเนินการถูกต้องมาตั้งแต่ต้น
วันนี้เป็นเวลา ขนาดนี้เวลา
ประชาชนคงไม่ต้องดิ้นรนหาความเป็นธรรมในที่ดินของตนเองแบบทุกวันนี้
สองทุ่มสิบเจ็ดนาทีนะครับ นะ กลับมาจากทำงาน
ขอลาภายใน สวัสดีค่ะ
นะครับ แล้วก็ อินเวอร์เตอร์มาส่ง ครับ ซึ่งเราจะ เปิดกล่องดูนะครับว่า เพิ่งกลับมาจากทำงานเหมือนกันนะ
ข่าวนะคะสเก็ตข่าววันนี้เป็นเรื่องของ
แกะ ฟอยล์ที่ห่อมาแล้วก็แต่ก็
ที่แรกไปที่จังหวัด
ยังไม่ได้เปิดดูข้างในนะ
ไปกันที่
นะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะไป
ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะคะ
นะ ใส่
บุญพา
ระบบ สิบสอง โวลต์
ง่ายๆก็คือ
จากระบบ สิบสอง โวลต์เป็น
ค่ะเป็นการจัดเลี้ยงอาหารให้
ยี่สิบสี่ โวลต์
สีทอง
นะครับ ตัวนี้คือ ยี่สิบสี่ โวลต์ฮะ เขียนไว้ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะ รุ่น
บอกว่าเตรียมอาหาร
หนึ่งพันห้าร้อย
ตะกร้านี้
นะ วัตต์นะครับ เป็นคลื่นเพียวไซ นะครับ นะ คลื่นที่
และพอได้เวลา
สามารถใช้กับเครื่องไฟฟ้าได้หลากหลายนะครับ นะ เป็นคลื่นตัวนี้ครับ มา เดี๋ยวเปิดดูกันเลยว่า เป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้ เปิดครับ ตัวนี้ก็จะมีโฟม อย่างดีเลยฮะ โฟมอย่างดีเลย
จากเรื่องของน้อง
นะครับ
ไปชมน้องนกกันบ้าง
นะ โฟมอย่างดีเลยนะครับ
บริเวณชายหาด
นะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์
ในงานสตรีทฟู้ด
นะ แล้วก็
ในงาน
นะ ดี ซี
มากเลยค่ะแต่
นะ ยี่สิบสี่ โวลต์ เขียนไว้ชัดเจนนะฮะ สาย ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ นะ มีสายแถมมาให้ ครับ สองเส้นนะ ดำกับแดง นะ แต่ของเรามีสายอยู่แล้วนะครับ นะ ที่ใหญ่กันนิดหน่อย แล้วก็
น้องสาวคนนี้โอ้โหเจอน้องสะบัดปีกใส่
เดี๋ยว เอาออกมาดีกว่า
แล้วตกใจนะคะแต่ก็บอกนะคะว่า
นะครับ ตัวนี้เราก็ดึงออกมาเลยนะฮะ
ฟังกันค่ะ
อ่า ตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะ ใหญ่กว่าตัวเดิมที่ใช้อยู่ครับ เดี๋ยวจะถอดออกมาเทียบให้ดูนะฮะ ตัวเดิมคือ สิบสอง โวลต์นะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ นะ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เรา
จากเรื่องของน้องนก
ใช้งานอยู่นะฮะ แต่ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์
แน่นอนค่ะที่จังหวัด
นะค่อนข้างจะหนักกว่าตัวเดิมด้วยซ้ำไปนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูด้วยว่า
และแน่นอนนะคะว่าในงาน
ขนาดต่างกันไหมฮะ นะ แต่ผมว่าต่างนะฮะ โดย ความ
สาวนางรำแต่ละคน
หนาด้วยครับ ความหนาแล้วก็
มากสง่างาม
ขนาดนะ ความยาวต่างกันไหมฮะ เดี๋ยวลองดูกันฮะ เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะสาวๆนางรำ
เอาตัวนี้วางก่อนนะครับ
ดูหงอย
เดี๋ยวจะ แกะ นะครับตัวที่อยู่ในตู้นี้ แกะตัวที่อยู่ในตู้นี้ก่อนครับ ครับเดี๋ยวแกะก่อนครับ เดี๋ยวขั้นแรกเราก็จะนะครับ ถอดนะครับตัว นะ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะ ต้องใช้ เราก็จะถอด นะอุปกรณ์ต่างๆนะที่เขา ติดไว้ตั้งแต่ชุดที่แล้วนะฮะ ขั้นแรกก็ถอดตัวนี้ก่อนแล้วครับ ถอดขั้วแบต นะ ออกมานะฮะ แล้วก็ถอดขั้วแบต ตัวนี้ออกมานะฮะ ซึ่งมัน ซึ่ง มัน ถอดง่ายอยู่นะ ตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จนะ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ นะจากโซลาร์เซลล์ลงมาเป็นสายใหญ่แบบนี้เลยนะ ครับแล้วก็เดี๋ยวเอานี้ใส่ ไปไว้เหมือนเดิม เราก็จะทำการถอด นะครับ ขันได้อยู่ เป็นซากุไรที่ แถมมาเครื่องตัดหญ้านะ
ก็จะฝาก วิดีโอนี้ข้อความ เจ็ด เอช ดี ค่ะ ส่วนสองสาวการ์ตูนณัชชาและเจด้าสรัญญาละครจบแต่ความสนิทไม่มีจบนะคะ ช่วงนี้ไปไหนไปกันมีทริปเที่ยวและนัดเจอกันอยู่บ่อยๆ หลังสนิทกันมาจากกองถ่ายละครขวัญเมืองปืน เจด้าบอกเป็นสาวเหงาๆเคมีคล้ายๆกันเลยทำให้สนิทกันมาก ส่วน status หัวใจตอนนี้เจด้าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ โสดค่ะ เปิดใจอยู่นะจ๊ะ โอ้ยโสดแหละอุ้ย โสดแต่ก็พอตัวค่ะ สองคน เราสองคนก็คือต้องฮิวหัวใจกันและกัน ความที่เราก็คือแบบว่าช่วงนี้
นะครับมันก็จะเปลี่ยน ออกมาแล้วครับเอาละ
ความที่เราเข้าฉากกันบ่อย แรกๆเราก็จะแบบเออเรียนรู้กันและกันแต่พอไปเรื่อย
ครับก็อันเป็นเรียบร้อยแล้วครับว่า ถอดมาแล้วนะฮะ นะ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีขนาดที่ ต่างกันนะดูดูดูใกล้ๆนะ ความหนาความสูงก็ต่างกันครับต่างกันเป็น รู้สึกว่าจะเป็นนิ้วนะแล้วก็ความ ความยาวก็ต่างกันอีกนะฮะ สรุปแล้วตัวนี้จะดูใหญ่ ครับแต่ว่า อาจจะให้กำลังวัตต์ พอๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นระบบยี่สิบสี่ นี้ก็จะเป็นแค่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ อันนี้เป็นยี่ห้อ ซี เจ นะ ยี่ห้อที่คนที่ ใช้ นะกันแล้วก็จะมี สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็มี หน้าจอ สองหน้าจอก็คือหน้าจอที่เป็น ดี ซี และก็ เอ ซี นะฮะ นะ ดี ซี ก็ นะบอกว่าแบต นะกี่โวลต์กี่โวลต์ ส่วน เอ ซี นี่ก็คือ บอก นะสถานะ ไฟขึ้น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟบ้านนะฮะ ครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ข้อเสียของเขาก็คือว่ามันเป็น สิบสอง โวลต์นะ ซึ่งซึ่งเรา โหลดทั้งบ้านนะมันซึ่งมันหนัก งานมันหนักมากเลยครับ เราก็ต้อง เปลี่ยนเป็น ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ตัวนี้ซื้อมันมาในราคาที่ สองพัน สองพันหนึ่ง นะฮะ ตัวนี้นะฮะ แต่ตัวนี้ นะ นะอยู่ในราคาที่ รู้สึกว่าจะ สามพัน กว่านะฮะ ตัวนี้ฮะ นะสั่งมาวันนี้ นะเพิ่งมาครับ ของวันนี้เป็นเพียวไซทั้งคู่นะฮะ จะใช้ตัว balance แบตนะฮะ ก็คือ นะผมจะใช้เป็นตัวนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ที่จะ balance แบต นะครับ เป็นของ ยี่ห้อนะเดียวกับ charger นะ ครับซึ่งนะเห็น มีคลิปทาง YouTube นะได้ทำไว้ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับนะการใส่เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์นะฮะ นะครับ เดี๋ยว เรา มาดูคลิปหน้าอีกนะครับว่า อ่าอันน่าจะ ตอนเช้าแล้วกันคลิปหน้านะครับแต่ นะครับก็ เช้าแล้วนะฮะ นะ แดดเริ่ม มีแล้วประมาณสักเก้าโมงกว่า เก้าโมงสิบสามนาที นะก็ต้มน้ำได้แล้วครับปกติถ้าเป็นสิบสองโวลต์ ระบบเก่าตัดไปแล้วครับตัวตามตัดตัดไปแล้วครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็น ซูเออร์ พันห้าร้อย วัตต์นะฮะ นะก็ใช้งานได้นะ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เป็น เปลี่ยนเป็นระบบยี่สิบสี่ นะคัตเอาท์นะ แล้วก็มีตัว balance แบตครับนะฮะ กำลัง balance อยู่นะฮะทำหน้าที่ balance อยู่ตัวนี้ นะครับ อ่า ก็ถือว่า ใช้ได้ดีนะฮะดีกว่าเดิมเยอะเลยฮะ ดีกว่าระบบสิบสองฮะ เพราะระบบสิบสองเนี่ย ซึ่งจะกินกระแสเยอะมากเลยเวลาเราต้มน้ำต้ม เนี่ยคือแบตไม่พอ แต่พอเปลี่ยนเป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ ปกตินะเก้าโมงเนี่ยเราจะใช้ตู้เนี้ยต้มน้ำต้ม การน้ำร้อนเกี่ยวกับหม้อหุงข้าวนะใช้ได้เลยนะตู้นี้จะใช้ไม่ได้เลยในสมัยเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นระบบ ยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย มันใช้ได้ เลยนะครับเพราะว่า อ่า <coughs> กระแสน่าจะเป็นค่อนข้างที่กระแสที่มันจะหนอกินกินไปน้อยนะฮะ แล้วก็บวกกับ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่แบบว่า ดีนะฮะเนี่ยยี่ห้อเนี้ยครับ นะยี่ห้อนี้ก็ดีนะฮะ ที บี อี ก็ดีใช้อยู่เป็นปีนะยังไม่มีปัญหาอะไร อ่าตัวนี้ก็เพิ่งเอามาใช้ครับยี่ห้อนี้ ความจริงเอามาใช้แต่ Modify แล้วแต่ว่า ยังไม่เคยใช้เพียวไซของเขาเลยนะอันนี้เพิ่งมาใช้นะซูเออร์ นะครับ ร้อยอาพันห้าร้อยวัตต์ครับ อ่าพัดลมก็หยุดทำงานไปแล้ว อันนี้ก็ ตอนนี้ไฟมาที่อยู่ที่ พี วี สามสิบ โวลต์ นะครับแล้วก็มาที่สองร้อยวัตต์ นะครับแล้วก็ชาร์จเข้าลงแบตกี่แอมป์ เก้าแอมป์นะฮะ โอเคเลยถือว่าโอเคเลยเครื่องนี้ก็ สิบ สิบจุดเก้า แล้วครับนะตอนนี้ก็ สิบจุดเก้า แล้วครับ อ่านะครับก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ